สำหรับข่าววันนี้มีอยู่ว่า
ผม ใน Facebook มานะไม่มีใครที่มาพูดเลยว่า พี่เมธีไม่ไม่ได้เป็นคนสู้จริง ไม่มีใครพูดเลย มีแต่สลิ่มมามาด่านู่นนี่นั่นบ้าบอคอแตกอะไรของมันไม่ได้สนใจ ทุกคนชื่นชมผมเพราะว่าความคิดผมอุดมการณ์ผม ผมซึมซับผมสู้มาตั้งแต่ปีสามห้า ผมซึมซึมซับแล้วผมได้เจอพี่แดงนี่อ้าวโชว์อีกทีนี่พี่แดงอยู่ที่นี่ ผมซึมซับ แล้วผมรัก รอเก้ารอห้าผมอย่างดวงใจมีรอห้าอยู่ข้างบน ให้สูงหน่อยใจนะรอเก้าอยู่ข้างล่าง ผมรักดังดวงใจ ผมเทิดทูนแล้วผมผมฟังอ่ะสี่ธันวาผมฟังทุกทุกครั้งไม่เคยพลาดเลยสักครั้งเดียว เพราะฉะนั้นในหูผมเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องแบบเนี้ยเรื่องแบบ คำพูดที่ท่านพูดอ่ะ เดี๋ยวพูดไปพูดมานะเดี๋ยวผมว่าพูดให้ฟังอีกเรื่องปิดทองหลังพระนี่ก็เหมือนกัน ผมฟังสดนะ ผมฟังสด เข้าใจตามนี้นะไปช่วยเป่าประกาศว่าผมไม่ได้ต้องการเรื่อง เรื่องตำแหน่งสสแต่ ประเด็นอยู่ที่นี่ วันนี้ ผมเห็นแล้วว่า ตำแหน่งสสเนี่ย ผมจะช่วยน้องเพนกวินได้ ช่วยยังไง วันนี้มีคนช่วยอยู่แล้วใช่ผมเห็นพรรคก้าวไกลสุดยอดมาก พรรคเพื่อไทยสุดยอดมาก พรรคเสรีรวมไทยสุดยอดมาก พรรคฝ่ายค้านเอาพูดง่ายๆพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดอ่ะ วันนี้ผนึกกำลังช่วยตั้งกองทุน ประกันตัว หาทนายทนายศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนคุณสุดยอดมาก คุณช่วยเพนกวินช่วยไผ่ช่วยไม้ ช่วยรุ้ง ช่วยแกนนำทุกคนในเรื่องของการประกันตัวนะครับสุดยอดมาก แต่ผมเห็นอีกเหลี่ยมหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม อ่ะคุณโลมด้วยคุณโลมคุณแจ๋วมากไอ้น้องโลมนี่เจ๋งสุดๆผมบอกเลยเจ๋งมากวันนี้รุ่นใหม่นี่แม่งใจสุดยอดแต่ผมจะบอกว่า ผมจะทำยังไงรู้ไหม ผมจะไปอยู่กับน้องน้องน้องเพนกวินเลย น้องเพนกวินโดนคดีอะไรกูโดนด้วย มาดิ และถ้าอีกหน่อยผมเป็นสสนะผมมีทีมนะผมมีทีม วันนี้ผมเป็นคนธรรมดามีคดีผมยังมีทีมผมผมเลย ผมมีทีมแอดมินจัดการผมมีทีมสามร้อยนักรบ ในอนาคตวันที่แปดพรุ่งนี้ ผมจะเลื่อนลำดับจากสามร้อยนักรบผมเป็น กองพลสามร้อยรักษาประชาชน ขนาดผมเป็นคนธรรมดาผมยังทำได้ขนาดนี้ อีกหน่อยผมเป็นสสผมจะมีผู้ช่วยสสคุณนึกออกไหม ผมจะมีสตังค์ผมจะไปช่วยเขาผมจะช่วยชาวบ้าน เพราะฉะนั้นไอ้พวก สลิ่มหน้าโง่หรือตำรวจที่แม่งเลียเผด็จการเนี่ยมันไปจับนกน้องเพนกวินแบบซีซัวมัวซัว ผมมีทีมทนาย มึงจับต้องจับกูด้วย ถ้ากูผิดไม่เป็นไรกูให้มึงจับแต่กูไปกับเพนกวินด้วย มึงต้องข้ามศพเมธีไปก่อนจะถึงเพนกวิน เข้าใจตามนี้นะ และนี่คือทำไมผมถึงอยากจะเป็นสส เข้าใจนะ ผมจะเป็นสสเมื่อไหร่ก็ได้ ผมให้รูปคุณดูแล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ ไม่ทันไม่เป็นไรอดใจหน่อยเดี๋ยวไลฟ์สดจบ คุณกลับไปดูย้อนใหม่ผมพูดแล้วผมไม่ไม่พูดซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เขาฟังอยู่เขาจะรำคาญ ผมมีรูปประกอบหมด เส้นทางของผมสิบปีที่ผ่านมาผมปิดเงียบหมด ก่อนหน้านั้นผมปิดทองหลังพระเพราะว่าผมทำตาม ในหลวงรัชกาลที่เก้า เรื่องการปิดทองหลังพระ การเข้าใจเข้าถึงพัฒนานี่เป็นศาสตร์ ที่พระองค์ท่านประทานมาและผมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมใส่ในหัวผมไอ้สลิ่มหน้าโง่ไอ้สลิ่มคลั่งชาติไอ้สลิ่มคลั่งสถาบันหน้าโง่ ข้อมูลมึงนี่นี่ส้นตีนมากเลยไม่ได้ไม่ได้กระพี้กูหนึ่งเลย ไอ้เลวผมด่าสลิ่มหน้าโง่นะ ใครที่รักสถาบัน มาอยู่กับผมเถอะ มาอยู่กับผมผมนี่ของแท้ ผมของแท้ผมสุดในทุกประตู ผมยืนอยู่หน้าสุดของสนามรบไทยคมและคอกวัวผมยืนอยู่หน้าประจันหน้ากับร่มเกล้า คนเป็นหมื่นคนที่เห็นผมวันนั้นเนี่ยเขารู้จักผมดี ใครไปไทยโคมคุณจะรู้ประตูแรกเนี่ยผมเป็นคนพังเข้าไปประตูสองประตูใหญ่เนี่ยผมขึ้นไปยึดรถน้ำคุณจะรู้ว่ารถน้ำมันอยู่หลังประตู ถ้าผมไม่ใช่คนแรกผมจะไปยึดได้ไหมแค่นี้เอง แล้วผมก็ไม่สนใจ ไม่ ใครจะมาติดต่อผมเรื่อง พรรคการเมืองอะไรผมไม่ผมไม่สนใจผมยังแน่วแน่อยู่ แล้วผมไปเจอพี่แดงท่านแหละ นั่นแหละผมบอกว่าคนนี้ใช่ผม ผมก็ตามพี่แดง วันนี้ผมเจอเสรีพิสุทธิ์ ผมบอกเฮ้ยคนนี้ใช่ผมก็ไปตามท่านเสรีพิสุทธิ์ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ตามแล้วเพราะว่าผมจะมาลุยเรื่องนี้ วันนี้ผมประกาศตัวแล้วนะ ผมจะเป็นสส เพื่อที่จะเอาตำแหน่งสสเนี่ย มาช่วยเพนกวิน เด็กคนนี้นะครับผมบอกเลยนะ มีใจที่เป็นเพชร อย่าบอกว่าเหมือนผมเลยผมไม่ได้ผม ถ้าเพนกวินสิบผมแค่หนึ่งเองผมบอกแค่นี้ เพนกวินสิบใจผมแค่หนึ่ง สู้เพนกวินไม่ได้ ผมบอกเลยว่าคนนี้นี่และเด็กเนี่ยในร้อยปีผมไม่เคยเจอผมอายุห้าสิบละครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งละ ผมไม่เคยเจอเด็กคนไหนที่ใจขนาดนี้เลยต้องยอมรับเขา งั้นผมต้องปกป้องเขาอย่างให้ถึงที่สุดแต่คุณต้องบอกว่า ผมเป็นคนธรรมดาผมจะไปปกป้องหาอะไรอ่ะ ผมไปผมไปติดคุกด้วย ประกันตัวก็ต้องไปไปเป็นภาระเขาอีกคุณเข้าใจยัง แทนที่จะไปช่วยเขาไปเป็นภาระให้เขาอีก เขาก็ต้องมานั่งหาเงินมาประกันตัวให้ผมคุณเข้าใจหรือยัง ผมอยากได้ตำแหน่งเพราะอันนี้ เข้าใจนะเคลียร์เลยนะเคลียร์อ่ะ ผมขอพักหน่อยแล้วผมจะฟังดูดิว่ามันมี เอ่อใครที่ยังสงสัยในตัวผม ข้อสงสัยวันนี้ผมจะเคลียร์ให้หมดแล้วผมจะเดินหน้าเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจำไว้นะผมประกาศอะไรไปผมทำอะไรไปเนี่ยผมทำเต็มร้อย และสิ่งที่ผมทำ ไม่เคยไม่สำเร็จผมสำเร็จทุกอย่าง ผมเป็นมวยผมก็เป็นเบอร์หนึ่ง ผมอยู่กับเบอร์หนึ่ง เสแดงผมก็เป็นเบอร์หนึ่ง ผมอยู่กับท่านเสรีพิสุทธิ์ผมก็จะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ วันนี้ผมประกาศแล้วผมจะอยู่เคียงข้างเพนกวิน นะ แต่
ถ้าดูจนจบคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ทางเราจะอัปเดตบ่อยๆ และขอทิ้งท้าย ใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดดีทำดี เพื่อสิ่งที่ดีในวันข้างหน้า จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่ยังมองไม่เห็น ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ